วันนี้เรามาต่อกันในข้อที่ 5 ยังอยู่ในเรื่องปริมาตรของรูปพีระมิดอยู่นะครับอ้าวสำหรับข้อที่5เนี่ยโจทย์เขาพูดว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ2ชิ้นนะครับนำส่วนของฐานเนี่ยมาประกบกันเอาตัวฐานนะมาประกบกันนะครับบรรจุอยู่ในกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะที่ยาวด้านละ10เซนโดยจุดยอด ทั้ง6เนี่ยสัมผัสกับกล่องที่จุดกึ่งกลางแต่ละหน้าของมันนะมันมีรูปมาให้นะครับพีระมิด2ชิ้นที่ประกบกันเนี่ยมีปริมาตรเท่าไหร่ นะก็ อันนี้ครับดูจากรูปแล้วจะเข้าใจง่ายกว่านะก็คือจากไอ้จงด้านเนี้ยถึงด้านเนี้ยคือ10เซนติเมตรโอเคปะ พี่เขียนแบบนี้นะครับ10 cm นะทุกด้าน10 cm หมดเลยเนาะ นะครับนี่ถึงตรงนี้นะและความสูงก็10 cm เช่นเดียวกัน พี่เขียนลงไปก่อนนะอันนี้ก็คือ10 cm หมดเลยนะครับก็เป็นกล่องตรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ นั่นแปลว่าแล้วไอ้ตรงจุดตรงนี้ตรงจุดตรงนี้นะครับจุดเนี่ยมันอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของแต่ละหน้าเลยเนี่ยตรงนี้ก็จุดกึ่งกลางตรงนี้ก็จุดกึ่งกลางโอเคป่ะนี่ก็จุดกึ่งกลางไอ้ตรงด้านหลังนี่ก็จุดกึ่งกลางด้านหน้าก็อยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะแล้วก็ด้านบนอยู่ตรงจุดกึ่งกลางหมดเลยนะครับ คำบอกแบบนี้ปุ๊บก็อันนี้ก็ชัดเจนนะครับนั่นแปลว่า ไอ้ตรงความยาวตรงเนี้ยจากตรงมุมหนึ่งไปถึงมุมหนึ่งเนี่ย มันก็จะต้องยาวเท่ากับด้านเนี้ย โอเคไหมแล้วก็มุมจากด้านหนึ่งไปถึงมุมอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ต้องยาวเท่ากับความกว้างตรงเนี้ย10เซนเหมือนกันแล้วก็จากมุมยอดหนึ่งไปถึงอีกมุมยอดหนึ่งข้างบนเนี่ยก็ต้อง10เซนเท่ากันด้วยโอเคปะนะครับงั้นณตอนนี้เราทราบ ความหมายของโจทย์ทั้งหมดแล้วนะครับอ้าวทีนี้เราจะต้องโจทย์เขาต้องการถามหาว่าไอ้เจ้าพีระมิด2อันที่เอามาประกบกันเนี่ยมีปริมาตรเท่าไหร่ ไปเข้าสูตรตามเดิมเลยนะครับสำหรับสูตรการหาปริมาตรพีระมิด เนาะปริมาตร พีระมิดโอเคปะนะ ใช้สูตรคือเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานแล้วก็คูณความ สูงครับโอเคป่ะนี่ใช้สูตรนี้นะแต่ข้อเนี้ยมันมีพีระมิดประกบกันเนี่ย2ชิ้น โอเคป่ะนะงั้นปริมาตรพีระมิด2ชิ้นก็ทำไงครับคูณ2เข้าไปก็คูณ2เข้าไปครับนี่คูณ2เข้าไปอันนี้ก็คูณ2เข้าไป เก็ตปะนี่พี่เขียนคูณ2ใช้เป็นสีน้ำเงินนะเพราะว่ามันมีนี่ไงสังเกตดิมันมีชิ้นบนเนี่ยก็เป็นพีระมิด ไอชิ้นล่างก็เป็นพีระมิดที่มาประกบกันเอามาซ้อนทับกันอะไรแบบนี้นะครับอ้าวงั้นขั้นตอนต่อไป โจทย์ต้องการทำหาปริมาตรเราก็แทนสูตรให้ถูกต้องก็จบแล้วนะครับอ้าวข้อนี้ครับ1ส่วน3ใช้เลข1ส่วน3ตามปกติก็ใช้เหมือนเดิม นะคูณพื้นที่ฐานทีนี้ไอตัวพื้นที่ฐานนี่แหละน้องๆหลายคนบอกพี่ฐานมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสผมเรียนมาว่าฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องใช้สูตรคือด้านคูณด้าน อ้าวงั้นอันนี้ก็คือเอา10คูณ10ใช่หรือไม่นะครับสำหรับข้อนี้สังเกตดูให้ดีไอ้ตรง10กับ10เนี่ยฟังนะ10ตรงนี้เนี่ยมันจะไปเท่ากับ จุดยอดมุมถึงจากฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งครับงั้นมันไม่ใช่ความยาวด้านของไอ้เจ้าฐานนะ มันเป็นความยาวของเส้นทะแยงมุมครับ เนี่ยตรงเนี้ยจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยมันคือความยาวของเส้นทะแยงมุมนะครับเนี่ยจากมุมนี้ ถึงมุมเนี้ย โอเคปะแล้วด้านหน้าไปถึงด้านหลังอ่ะก็ยาว10ครับ เข้าใจไหมนะงั้นอันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่พลิกรูปนะถ้าพี่พลิกรูปมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบเนี้ย เข้าใจปะนะมันก็จะมีเส้นทะแยงมุมเนี่ยยาว10เซนติเมตรนั่นเองนะครับไม่ใช่ความยาวด้านนะโอเคปะอ้าวพี่แล้วเป็นแบบนี้ทำอย่างไรล่ะ สำหรับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเส้นทะแยงมุมมันตัดกันเป็นมุมฉากครับ ไอ้ที่ตัดกันเป็นมุมฉากเนี่ยเราสามารถใช้สูตร1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมได้โอเคไหมนะถ้าใครไม่รู้จดไปนะครับนะข้อนี้ต้องใช้สูตร พื้นที่สี่เหลี่ยมที่ เส้นทะแยงมุม ตัดกัน เป็นมุมฉาก ใช้สูตรนี้ครับ ใช้เศษ1ส่วน2คูณผลคูณของ เส้นทะแยงมุมครับ ผล คูณ ของ เส้น ทะแยง มุม มันต้องใช้สูตรนี้นะครับไม่ใช่ว่าน้องแบบโหยพี่ผมรู้แค่สูตรเดียวเลยด้านคูณด้านอย่างเดียวเลยมันก็จะไปต่อไม่ได้นะครับนี่ต้องใช้สูตรนี้สูตรนี้ใช้ได้กับรูป3รูปที่เส้นทะแยงมุมตัดกันและเป็นมุมฉากก็คือ จัตุรัสนี่แหละแล้วก็ขนมเปียกปูนแล้วก็รูปว่าวนั่นเองนะครับ3รูปนี้นะอ่ะงั้นเราก็จะไปแทนด้วยสูตรนี้นะก็จะใช้1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมก็คือ10คูณ10ครับ โอเคไหม10คูณ10โอเคปะนะครับขั้นตอนต่อไปทีนี้ความสูงครับความสูงเดี๋ยวพี่ขอใช้เป็น สีเขียวแล้วกันนะครับความสูงเราจะวัดจากตรงเนี้ยนะจากตรงกึ่งกลางฐานเนี่ย ของพีระมิดนะครับแล้วก็วัดไปที่จุดยอดถูกต้องไหมงั้นการเนี่ยตรงนี้นะนี่พี่เอาเส้นแบบหนาๆหน่อยนี่ตรงเนี้ยไอเนี่ยคือความสูงเส้นสีเขียวอะถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมันคือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของอะไรอะครึ่งหนึ่งของความสูง10งั้นครึ่งหนึ่งมันจะคือ5ครับโอเคป่ะงั้นต้องคูณด้วย5ก่อนนะงั้นอันเนี้ยต้องคูณด้วย5ก่อนมันถึงจะเป็น1ชิ้น แล้วโจทย์ต้องการ2ชิ้นครับเราจึงเอาไปคูณ2อีกตัวหนึ่ง งั้นแทนสูตรเสร็จเรียบร้อยได้ทั้งหมดเป็นตรงนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปน้องคำนวณต่ออีกนิดหนึ่งนะครับเอ้าทำไงดีวิธีการจริงๆมันก็สามารถถอดวงเล็บได้เลยนะแล้วก็น้องก็จัดการเอา2ตัด2แบบนี้ปรับ ส่วน3เนี่ยมันตัดอะไรไม่ได้ พอ3ตัดอะไรไม่ได้น้องก็จับไอ้ตัวบนคูณกันครับ10คูณ10คูณ5แล้วก็ส่วนด้วยตัวล่างคือ3ครับงั้นข้อเนี้ย10คูณ10ได้100 100คูณ5ได้500 500ส่วน3นะเท่ากับ500ส่วน3ตารางเซนติเมตรโอเคไหมหรือน้องสามารถไปทำต่อจากเนี้ยให้มันเป็นตัวเลขที่มันเป็นจำนวนคละ หรือทศนิยมก็ได้แต่ว่าพี่ก็แนะนำว่าทำเป็นจำนวนคละจะดีกว่า โอเคไหมนะครับสามารถทำต่อได้อีกนิดหนึ่งนะครับให้มันเป็นจำนวนคละนะน่าจะดีที่สุดนะครับ ปริมาตรใช้ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับอ้าวจบตามนี้นะอ่ะงั้นอันนี้ก็คือแนวในข้อที่5ในหน้านี้นะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปต่อกันอีก1ข้อในข้อที่6ต่อนะครับ เรามาต่อกันในข้อที่6ต่อนะครับสำหรับข้อที่6เนี่ยเขาพูดว่าขนมเทียนนะมีลักษณะคล้ายรูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องการทำขนมเทียนที่มีฐานยาวด้านละ4เซนสูง3เซนจำนวน100ห่อโดยขนมเทียนแต่ละห่อใช้แป้งประมาณ2/3ของปริมาตรของเนื้อขนมนะอยากทราบว่าต้องใช้แป้งประมาณกี่กรัมถ้าแป้ง1ลิตรหนัก550กรัม นะครับอ่ะสำหรับข้อนี้เนาะขนมเทียนเป็นรูปฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับเราก็คิดคำนวณคล้ายๆกับ ข้อที่แล้วนี่แหละนะครับงั้นเราหาปริมาตรขนมเทียนกันก่อนนะครับว่าในทั้งหมดเนี่ยมันคิดเป็นเท่าไหร่นะครับปริมาตร ขนมเทียน นะเนื่องจากมันเป็นรูปพีระมิดเราก็หาปริมาตรของพีระมิดนั่นเองนะครับก็คือใช้สูตร1/3คูณฐานครับฐานเป็นรูปอะไรฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับแล้วเขาบอกว่าฐานจัตุรัสเนี่ยมันยาวด้านละ4ข้อนี้บอกความยาวด้านนะต่างกับข้อที่แล้วนิดนึงข้อที่แล้วเป็นการบอก เหมือนเป็น เส้นทแยงมุมนะครับมันเลยใช้สูตร1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมถูกต้องไหมแต่ข้อนี้มันบอกด้านมาน้องก็ใช้ด้านคูณด้านได้เลยนะครับงั้นก็ไปคูณเข้าสูตรให้เรียบร้อยก่อนเนาะคูณพื้นที่ฐานแล้วก็คูณความสูงนะครับงั้นก็จะได้1/3คูณกับด้านคูณด้านคือ4คูณ4ครับแล้วก็คูณกับความสูงคือ3เซนครับ มีแบบนี้100ห่อโอเคปะ งั้นพี่ขอเขียนด้านซ้ายเพิ่มเติมนิดนึงว่าเป็นปริมาตรขนมเทียนเนี่ย100ห่อนะ เพิ่มเข้าไป100ห่อ ก็คือคูณ100ครับโอเคปะก็คือคูณเข้าไป100ครับนี่ได้แบบนี้ นะเพราะว่ามันใช้100ห่อมันก็ต้องคูณ100เข้าไปนะครับงั้นสำหรับข้อนี้โอ้ยง่ายมากเขาตั้งเลขมาให้น้องๆตัดได้ก็คือ3ตัด3ได้เลยปรับ โอเคปะนะครับงั้นก็นำ4คูณ4ครับ4คูณ4ได้16 16คูณ100ได้ 1,600 ครับ งั้นจะได้ 1,600 ลูกบาศก์ เซนติเมตรอันนี้คือปริมาตรของตัวขนมเทียนทั้งหมดนะซึ่งมันรวมระหว่างแป้งกับไส้ แต่เขาสนใจแป้งครับนี่ขั้นตอนต่อมานะเขาบอกว่าแต่ละห่อเนี่ยจะใช้แป้งประมาณ2ใน3หรือ2ส่วน3ของปริมาตรของเนื้อขนมนะครับงั้นเราก็หาต่อนิดนึงก็คือ จะใช้แป้ง เท่ากับ2ส่วน3ของปริมาตรขนมเทียนปริมาตรขนมเทียนเราหาแล้วไงไอ้ 1,600 นี่แหละงั้นเอา 1,600 มาใช้ครับ โอเคปะนะครับนี่ได้แบบนี้เป็น2ส่วน3คูณกับ 1,600 ข้อนี้ถามว่ามีตัวตัดทอนได้ไหมมันไม่มีตัวตัดทอนได้น้องติดเป็น เศษส่วนไว้ก่อนนะครับคือเอา2คูณกับ 1,600 ได้ 3,200 แล้วก็ส่วนด้วย3ไปก่อน โอเคไหมขั้นตอนต่อไปทีนี้อันเนี้ยมีหน่วยเป็นอะไรเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราได้ตรงนี้ว่าเป็นลูกบาศก์เซนครับ เราได้ตรงนี้ว่าเป็นลูกบาศก์เซน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อคำนวณหามาเนี่ยหน่วยจะเป็นลูกบาศก์เซนด้วยครับ ก็คือมันจะมีส่วนประกอบที่เป็นตัวแป้งอ่ะคือเอา 3,200 ไปส่วน3ครับ มันหน่วยก็จะเป็นลูกบาศก์เซนเหมือนเดิม ขั้นตอนต่อไปทีนี้เราต้องทำการแปลงหน่วยครับหน่วยที่เขาอยากได้เนี่ยคือเขาถามว่าเอ๊ะแล้วไอ้แป้งเนี่ยที่ใช้เนี่ยมันจะต้องหนักกี่กรัม นะโดยเขาบอกว่าแป้ง1ลิตรเท่ากับ550กรัมนะครับงั้นเราต้องแปลงไอ้เจ้าตัวนี้ครับ ให้ไปเป็นกรัมก่อน นะครับให้ไปเป็นกรัมก่อนนะก็คือจาก อันนี้นะครับถ้าใครไม่รู้นะ จดไว้นะครับก็คือ1ลิตรเนี่ย จะเท่ากับ1,000กรัมครับ1ลิตรโทษเท่ากับ1,000ลูกบาศก์เซน1,000ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าณตอนนี้หน่วยที่เราได้อ่ะคือเราได้หน่วยลูกบาศก์เซนมา โอเคไหมนะครับงั้น1ลิตรที่เท่ากับ1,000ลูกบาศก์เซนแล้วตอนนี้เราได้คำตอบเป็น 3,200 ส่วน3ลูกบาศก์เซนเนี่ยเราอยากหาว่ามันกี่ลิตรเราเอาไปหารพันครับ งั้นจะเป็น 3,200 ส่วน3ครับและเอาไปหารด้วยไอ้ 1,000 ครับนะหารด้วย 1,000 การหาร 1,000 นะตอนนี้มันเป็นการหารเหมือนหารเศษส่วนอะเข้าใจป่ะงั้นมันจะกลายเป็น 3,200 ส่วน3คูณกับ1ส่วนพันครับ แล้วก็ตัดทอนนิดนึง0 0ตัด0 0ครับ นะมันจะกลายเป็น32แล้วส่วนด้วยตัวส่วนก็คือ3คูณ10ได้30ครับ หน่วยเป็นณตอนนี้หน่วยเป็นลิตรแล้ว คือมันจะเท่ากับลิตรกว่าๆเนี่ย32ส่วน30เนี่ยมันจะ1เศษ2ส่วน30อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะแล้วเราไปทำให้เป็นกรัมครับ นะ เพราะฉะนั้น จะ อันนี้จะเป็นลิตรเนาะอันนี้จะเป็นกรัมแล้วนะครับถ้า1ลิตรเท่ากับ550กรัมงั้นอันนี้เราก็นำ32ส่วน30ไปคูณกับ550ครับ ซึ่งตัดทอนไม่ลงตัวน้องตัดได้แค่0กับ0ครับโอเคป่ะแล้วน้องก็เอา32คูณกับ55นะครับอ่ะ32คูณกับ55ได้เท่าไหร่น้องก็เป็นตัวเศษแล้วก็ส่วนด้วย3เมื่อเราได้จำนวนนั้นปุ๊บน้องก็ไปทำให้เป็นจำนวนคละหรือทศนิยมต่อนะครับอีกนิดหนึ่งก็จะจบแล้ว นะหน่วยก็จะเป็นกรัมแล้วครับตอนนี้ ถ้าทำเสร็จสิ้นนะครับอ่ะเหลือแค่นี้ หวังว่าน้องๆคงจะทำต่อเองได้นะครับอันนี้พี่ก็ไกด์มาให้จนถึงตรงนี้แล้วนะอ่ะงั้นแนวในวันนี้ก็มีข้อ5กับข้อ6ในคลิปนี้ไว้เราไปต่อข้อ7ข้อ8ในคลิปหน้ากันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ